โอ้โหตัดภาพมาแล้วครับนี่ครับ โอ้ ปลาขาวครับปลาขาว
เดี๋ยว นี่เป็นปลาข้าวปลาขาวไม่ใช่ปลาข้าวนะ
ปลาขาวครับปลาขาวโอ้
อยากได้เอานั่นก็บ่ได้ว่า
แหเดียวครับ
ไปแล้ว
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ช่วงเวลาเย็นๆครับผมพามาที่ฝายน้ำล้นนะครับบ้านกุดน้ำใสครับผม บ้านกุดน้ำใสครับน้ำก็เบาลงแล้วครับเดี๋ยวพามาดู พี่ๆเซียนแหเขาหว่านปลากันนะครับวันนี้ปลาธรรมชาติครับผม พามาดูนะครับนี่ครับน้ำก็เบาลงแล้วครับ นี่ครับ ครับมีทั้งหว่านแหครับทั้งตกปลาครับผมนุ่น นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นตกปลานะครับ ตกปลา ด้านหลังฝายก็จะเป็นหว่านแหนะครับผม นี่ครับ เราก็รอให้ปลามันขึ้นก่อนครับนี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆครับผม ครับหว่านมาเมื่อกี้ครับ น่าจะได้อยู่ครับ2 โล โอ้2 โลครับ นี่ครับอันนี้แกยังไม่เสร็จเลยครับโอปหมอช้างเหยียบครับรุ่นเหรียญ10ครับเต็มเลยครับ
โอ้ย ไปทำเป็นปลาร้า
เหรียญ10
นี่ครับผม วันนี้คนไม่เยอะครับวันนี้ มีอยู่3 เจ้าครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับน้ำลงครับปลาก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ นู่นครับคนเบี่ยงเบ็ดอยู่ฝั่งนู้นครับ เอาเก็บบรรยากาศนะครับผมยามเย็นๆนะครับมาฝากนะครับ พี่น้องเซียนแหนะครับทุกคนนะครับ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่ถังเลย
ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับผม
ใช่ไหมทำไมให้ลูก
นี่ครับพามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ครับซุ่มครับ นี่ครับเอาแหได้วางครับ ครับยกดูหน่อยครับ โอ้อันนี้เล่นไซส์ใหญ่ครับผม โอ้สุดยอดครับนี่ไซส์ใหญ่ครับ แหมนึกว่าแต่ไม่ได้ปลาครับได้เหมือนกันครับ นี่นะครับผมนี่ครับอุปกรณ์ก็มาเป็นรถใส่น้ำเลยครับ มีทุกอย่างครับ โอ้ทั้งแหได้แหเอ็นครับ มีครับอุปกรณ์เหยื่อตกปลาก็มีครับนี่
ถามอยู่
เมื่อวานนี่เบ็ดได้หลาย เบ็ดกินเอากินเอาเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานเบ็ดกินอย่างดีครับวันนี้ไม่กินครับเลยใช้แหครับนี่ครับ
วันนี้ไม่เข้าครับ
เบ็ดตั้งอยู่3คันครับ นี่ครับผม บรรยากาศยามเย็นครับ เก็บบรรยากาศดีๆนะครับผมมาฝาก พี่น้องเรานะครับ นี่ครับผม เนี่ยโอ้โหตัดภาพมาแล้วครับนี่ครับ โอ้ ปลาขาวครับปลาขาว
เดี๋ยว นี่เป็นปลาข้าวปลาขาวไม่ใช่ปลาข้าวนะ
ปลาขาวครับปลาขาวโอ้
อยากได้ปูเทานั่นก็บ่ได้ว่า
แหเดียวครับ
ไปแล้วลูกเก็บไว้ลูก
โอ้โอ้โดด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 
ปลาขาวใช่ปลาข้าว
ครับ มีคนหวานอยู่เรื่อยๆครับผม
ไปเลยครับไปเลยผมเลยครับ ไปเลย เดี๋ยวครับ
นี่ครับผม2 เซนครับแห2 เซน 5ครับโอ้โหชาเดียวครับผม ประมาณกิโล2 กิโลได้อยู่ครับ
เออสวดมูมาเด้อ แล้วเราเก็บนี่เราเก็บใส่ถุง
นู่นครับอีกปากหนึ่งครับ นู่นครับผม มาแล้วนะครับอีกจางหนึ่งครับ
ไปกูต้องใช้ไปกูต้องใช้บอกว่าเก็บ
ฝ่ายน้ำล้นนะครับบ้านกุดน้ำใสนะครับผมอำเภอจัตุรัสนะครับนี่ครับผมน้ำลงครับปลาก็เริ่มถูกครับ
ไม่เห็นตัวที่แก้ว
นี่แต่พ่อใหญ่พานครับเห็นห้างๆครับ
ครับผมโอ้ได้เยอะครับ นี่อีกเจ้าหนึ่งครับขึ้นมาแล้วครับ
ก็จะลังมาเหมือนบ้านนั่นแหละ
มาวันเหนียมกัน
ไม่เป็นตัดคิ้วเลยมาบนบ้าน
นี่ครับ โอ้ปลานิลครับผม
อือ
เจ้านี้ปลานิล 4-5 ตัวครับ
อ่านไม่นอนนี้
นี่ครับผม นี่ครับวันนี้เรามาที่นะครับโครงการชลประทานนะครับวันนี้ ฝายท่าช้างบ้านกุน้ำใสนะครับวันนี้ ครับพามาดูครับ พามาดู หว่านแหจับปลาโอ้อันนี้ใช้แหห่างเลยนะครับกี่เซนครับเนี่ย
เจ็ด
7 เซนครับ
ตัวเล็กไม่กินครับจ้างที่คอ
ตัวเล็กไม่กินครับก้างติดคอ นี่ครับ มารอดูครับ จะจวดครับผม นี่ครับไปแล้วครับจวดนะครับแหห่างครับถ้าได้ก็ได้ตัวใหญ่ไปเลยครับ
แต้มไปเลย เนี่ยมันดึงที่ค้อนหัวเสียบลูกน้ำเลย แหข้างขาดได้ดึงเยอะเพราะไว้อ่ะ
ไปยัง
โอ้โหไม่เห็นตัว
เออ นี่ครับรอแล้วครับ ผม รอดูเลยนี่ใช่แหทีวันครับ ตู้ วัดดีครับโอ้โหหวานลงไปใส่น้ำเลยครับไม่กลัวครับ เดี๋ยวมารอดูครับแหนี้จะมีปลาไหม ครับน้ำก็ใสดีครับ รอลุ้นกันครับ ใครอยากมาได้เลยนะครับผมตอนนี้ปลาก็ ถือว่าถูกอยู่ครับปลาขาวนะครับแห2 เซน2 เซน 5นะครับ ครับบรรยากาศครับน้ำเริ่มเบาก็หว่านได้ครับช่วงนี้ มาลุ้นกันครับ เงียบๆครับ <laughs> มีไม่มีครับ มาแล้วครับโอ้ พอได้ครับพอสมควรครับ ว่านี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแหนี้ พอได้อยู่ครับ นี่ครับกองเชียร์ก็เยอะครับกองเชียร์วันนี้ นี่ครับ ต้องรอปลาฝูงครับนานๆมาทีนึงครับปลาฝูง เหมือนเมื่อกี้ก็โอ้สอง ดางโดนไปเลยครับคนละโลกว่า นู่นครับผมฝั่งโน้นครับซูมให้ดูเลยครับผม นี่ก็จะเป็นรุ่นปู่แล้วครับ น่าจะมีอายุตั้ง70 ปีแน่นอนครับคนนี้ เซียนแหรุ่นเก่าครับรุ่นแรกครับ นี่ครับผม อยู่ฝั่งนู้นครับอยู่คนเดียวเลย นะครับ คุณปู่ครับผม ครับ สู้ครับผมออกกำลังกายไปในตัวครับแต่ว่าต้อง แกก็หว่านได้เฉพาะกลางวันนะครับผมกลางคืนก็จะอันตรายนะครับคนแก่นะครับ
แต่แม่งแซ่บดีขนาดนี้แหละ
นี่ครับผมบรรยากาศครับเก็บบรรยากาศนะครับ
ของชอบกินแล้วกรอบกว่า
ฝายน้ำล้นนะครับผมบรรยากาศยามเย็นนะครับมาให้พี่ๆ เซียนแหนะครับได้ชมกันครับผม อาจจะไม่ระทึกไม่มันเหมือนหว่านแหลงบัตรนะครับผมแต่เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับ นี่ครับหว่านไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับคนนี้ครับ จวดครับ7 เซนครับผมถ้าโดนก็เป็นตัวแล้วครับวันนี้ ได้เยอะแล้วครับวันนี้แกขนอุปกรณ์มาเต็มรถเลย
เก็บเนี่ย ปลาไม่กินแล้วกินอะไรไม่รีบแล้ว
นี่ครับผม ถูกไหมครับ7 เซนครับด่างนี้ครับโอ้โหเกาะหินครับ เกาะหินครับ
หายแล้ว
เดี๋ยวไปดูปากนู้นครับแหทีครับ จวดครับไม่ได้รอเวลาเท่าไหร่ครับปลามันขึ้นดีครับผม ครับผม คุณปู่เราเดินมาอีกแล้วครับ กำลังจะหว่านแล้วครับ จวดลงไปครับนี่ครับ บรรยากาศครับอันนี้เลิกหว่านแล้วครับคนนี้ครับเซียนแหครับเล่นน้ำแล้วครับ
พอแล้วครับได้พอแล้วครับ
พอแล้วครับพอแล้ว ดูแหปากนู้นครับนี่กำลัง สาวเลยครับหุ้ยเล่หุ้ยครับสาวแล้วสาวอีกครับ ครับขึ้นมาแล้วครับมองไกลๆเห็นแล้วครับตัวหนึ่งครับ มารอดูครับด้านล่างจะเป็นยังไงครับ มาแล้วครับสองแล้วครับ เอาครับบิดแล้วครับบิดแล้วครับบิดแล้วครับโอ้โหขาวขึ้นมาเลยครับ โอ้โห เอาอีกแล้วครับแหนี้ครับไม่ผิดหวังครับผม โอ้สุดยอดครับ นี่ครับผม มันกันเลยครับมันกันเลยนี่ สุดยอดครับสุดยอดครับมาแล้วครับ ขาวปรามมาเลยครับ โอ้สุดยอดครับนี่ครับ
ขายอะไรขายจะขายเสียงเนี่ยปอฟังมาไปเลยนะ
ตักขาวแล้วแล้วตั้งคุณ
เนี่ย นี่ครับผม
หมาน่ะ
นี่ครับผม โอ้โหแหนี่มันจริงๆครับ
แหโอ้ แหตกใส่กันเลยเนี่ยแหเนี่ยจับเลยเบิดเลยนะไม่แต่ปอฟังกูน่ะ
หวานกับฝายน้ำล้นนี่ใช้แหดีไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นปูนครับ สังเกตที่แหครับผม
ปอฟังมาทุกคนน่ะ
นี่ครับโอ้เชือกแดงเต็มเลยครับ แหผืนนี้เอาไว้หว่านน้ำล้นอย่างเดียวครับ
ขายไม่ขาย
สุดยอดครับสุดยอด
ตลาดไม่มีขายรุ่นนี้ไม่มีขาย
พอได้เก็บครับพอได้กินครับเหลือกินก็ให้ขายครับผมนี่ครับ
เอาบ่ปลาไปทอดบ่
บ่
แห
พอแล้ว
เลย
ไม่มีขายไหมรุ่นนี้ไม่มีขาย
รุ่นนี้ไม่มีขาย
หลังเลิกงานครับผมหากับข้าวเย็นกัน
ตลาดไม่มีขายเลยพวกนี้
เบิ้งบุญผูกแดง
ตลาดไม่มีขายเอ้า
ผูกโบเฮผูกโบ
แหพวกบัว
ของรุ่นนี้ไม่ขายหาตลาดก็ไม่มี
นี่ครับผม
3 บาท3 บาท
นี่ครับ3 ทีครับผมโอ้โหได้ประมาณโลกว่าๆ2
3 ที3 ที
โลครับ
กลับบ้านแล้วครับพอแล้ว
กลับบ้านแล้วพอแล้วครับผม
พอกินแล้ว
นี่ครับ พิกัดนะครับผมฝายน้ำล้นบ้านกุดน้ำใสนะครับมาได้เลยครับผม เซียนแหนะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะพื้นที่ใกล้เคียงถ้าชมคลิปแล้วนะครับมาเลยพรุ่งนี้นะครับ น่าจะหว่านได้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับก่อนที่น้ำจะไม่ไหล นี่ครับอากาศเริ่มเย็นครับปลาเริ่มหันกลับมาแล้วครับ ลงจากท้องนามาห้วยครับตอนนี้ นี่ครับ โอ้สุดยอดครับแหผืนนี้2 เซน 5ครับโอ้โหสวยๆเลย
รูขาดประมาณ300รูครับสีแดงเต็มไปหมด
รูขาดประมาณ 300รูรูขาดประมาณ300รู
ยุ่มไว้ไม่เห็นเลยเนี่ยปอฟางไง
<laughs> นี่แหละครับเขาเรียกแหเซียนครับ
เต็มไปหมด
นี่ครับ
ผมก็ได้กินว่าได้ตุ่มเดียวอะ
ลุ้นกันครับผม
แล้วผมบอกว่าแค่นี้คือขายกับไปทุ่มเลย มีกี้มัน
นะครับปูกำลัง ลากแหขึ้นมาครับผม ดูแล้วครับกำลังลุ้นครับ ว่าจะมีไหม มองไกลๆก็น่าจะมีอยู่ตัวสองตัวครับผม ห้อยอยู่ติดอยู่ครับ โอ้สองตัว นี่ครับลองแหใหม่ครับสีหวานแหววครับผม
สีม่วง
สีม่วงครับ
สีก็มา
ลองแหใหม่ครับสีหวานแหววเลยครับ
น้ำหอยแห้งดิ
เปลี่ยนแหใหม่ว่าจะโดนปลาไหมครับเมื่อกี้แกหว่าน7 เซนครับผม ไม่โดนแล้วครับหว่านจนเหนื่อยครับ
ฟังนี่บ้านยังอ่ะแก น้ำแห้งมานี่
นี่ครับรอเวลาครับ รอเวลาให้ปลาขึ้นครับผม ฝั่งนู้นก็มีกองเชียร์ครับ2-3 คนเดินผ่านได้ครับไม่ลื่นเท่าไหร่
ที่หาผมว่าปลาขึ้น
ครับเดี๋ยวมารอดูครับนี่แหสีม่วงครับ นี่ครับตามมาดูใกล้ๆเลยครับ เปลี่ยนแหใหม่ครับผม เมื่อกี้เอา7 เซนครับรอบนี้เอา3 เซนหวานครับ จวดครับนี่ครับ ลองดูครับว่าจะโดนปลาไหม ครับบรรยากาศครับโอ้น้ำน่าเล่นมากเลยครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับนี่ ใสดีด้วยครับ ครับ ครับแดดลมลมตกครับตอนนี้ก็น่าจะ เกือบ6 โมงแล้วครับ5 โมงกว่าๆครับ รอดูครับผมเปลี่ยนมาหว่าน3 เซนจะโดนปลาไหม เงียบเลยครับ <laughs> โอ้ไม่มีครับผมรอดหมดครับ ปลาอยู่ประมาณ2 เซนครึ่งครับ
น้ำท่วมแล้วก็เหนือ
2 เซนครึ่งครับนี่ครับ อันนี้เอา3 เซนบาทมันเลยรอดครับ ไม่โดนครับเปลี่ยนใหม่ครับผม มาหว่านด้านหน้าครับ1 2 จวดครับผมโอ้โห ยอดครับสุดยอดครับ นี่ครับบรรยากาศครับผม น้ำไม่แรงน่าเล่นมากเลยครับแต่เล่นไม่ได้ครับพี่น้อง <laughs> เซียนแหก็หว่านแหอยู่ครับนู่นครับคุณปู่ก็หว่านอีกแล้วครับ
พอแล้ว ผมว่าผม รัดไปเอาเรื่องรัดไป
ครับผมชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม กดติดตามด้วยครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปสนุกๆนะครับลงแหจับปลานะครับผม
ถามไปแล้ว ได้ว่า
บรรยากาศยามเย็นครับ
แต่ว่าไอ้ยุไอ้คนที่ร้านอยู่
หมานใครหมานมันครับ
อย่างนี้ไม่ไร
นู่นครับผมคุณปู่เดินขึ้นมาได้อยู่ครับ ครับ รอดูแหสีม่วงครับผม โดนปลาไหม ลุ้นกันครับ <laughs> ไม่มีครับ <laughs> บอกว่าคนไม่หมานแหก็บ่หมานครับ <laughs>
ต้นแขนสีขาดมือ
นี่ครับเดี๋ยวมารอดูแหพื้นนี้ครับนี่ เจ้าของแหบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับรอให้ปลามทอก่อนครับ
รอดูสักแป๊บ
เก็บเบ็ดครับผมนี่ครับลากขึ้นมาครับโอ้โหปลาขยงไข่ครับ
ขยงไข่
ปลาขยงกินลำครับโอ้ฟุกครับฟุกครับฟุก <laughs>
เรื่องเส้นน็อตเป็นทุ่น
นี่ครับ ดัดแปลงครับผม
น็อตเป็นตุ้มเลยไป
ใช้น็อตแทนตะกัวครับ นี่ครับ ลอยมาคนเดียวครับผม มารอดูครับ
เนี่ย ตามหานะครับ
โอ้ดูรูขาดของแหครับ
หาผู้ยังชีพครับน้ำท่วมครับ
โอ้ นี่แหละสองกำปั้นครับรูขาดครับ โอ้
พ่อมา
ลุ้นกันครับ
ถ้ามาม้วนเต็มเลยกัน
ลุ้นครับลุ้นจะมีตัวไหมครับตรงนี้
ไม่มาครับหวานบ่อยเกินไป แล้วเลย ไม่ได้กินแล้วครับ
โอ้ฟาวครับผมฟาวครับ โน่นครับหลบจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ครับโอ้โหเดินไปเดินมาครับวันนี้ นี่ครับผม มาดูแหหมานครับดังนี้ครับโอ้รอบนี้ไม่ค่อยเท่าไรครับผม แต่ว่าก็ยังโดนอยู่ครับ นี่ครับ ไม่ค่อยเท่าไรครับแต่ก็ยังโดนอยู่ครับ นี่ครับหวาน3 ทีครับผม โอ้เยอะนู่นครับอีกถุงนึงครับ
มันหลงเขาทำไมเขา
มารอดูครับว่าพรุ่งนี้ผมจะพาไปฝายน้ำล้นไหนอีกครับผม ต้องรอติดตามกันครับ เราจะหาถ่ายคลิปการหว่านแหนะครับผมน้ำ ไหลนะครับมาฝาก พี่ๆเซียนแหนะครับผม ให้ได้ชมกันสนุกสนานกัน วันนี้ก็มาที่ฝายกุดน้ำใสครับเมื่อวานไปฝายบ้านสำโรงโคกครับผมวันนี้มาฝายกุดน้ำใส
พี่แก้ววันนั้นได้เวลาเลย
ครับบรรยากาศยามเย็นครับหลังเลิกงานครับผม
เดี๋ยวจะนั่งที่แล้วเดี๋ยว
ขับรถมอเตอร์ไซค์ครับ หาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับผมลงแหจับปลานะครับปลาธรรมชาติครับ ช่วงนี้ปลาบัดยังไม่ได้ลงครับ เพราะว่าน้ำยังเยอะอยู่ครับผม นี่ครับช่วยกันครับผมปลากำลังขึ้นครับ มีแหดังนี้แหละครับนี่2 เส้น 5นี่ครับหมานสุดแล้วครับนี่ โบแดงแสลงใจครับเต็มเลยครับ
ว่า300รูเลย
300 รูครับ รูขาดนะครับ300 รูครับที่มัดไว้เดี๋ยวเย็นนี้ไปมัดอีกพรุ่งนี้เช้ามาวานอีกครับหมานคือเก่า <laughs> เชือกฟางเต็ม
บนจุนนะครับยุ่ม เขาละ10 รู
นี่ครับผมโอนครับคุณปูเอาอีกแล้วครับ
ติดปืนแล้ว
อายุเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ อีกประมาณ50 กว่าเป็น60อ่ะ แต่ผมเราขาวใช่บอกเฮ้ยว่าเห็ด70 กว่า ไม่แก้วฮะเรา70กันเนอะ
ใช่
เป็นไง
ว้าน้อง50
เนี่ยพอเรา เรียนจะน้อยเลยของเรา
โอ้ โหครับหวานไปอีกแล้วครับ
แค่หัวขาวก็หลายสิบปีแล้ว พอตอนเราเนี่ย
คือเขานอนสามเรา
ครับผม
งานเหรอ
นี่ครับพี่ๆเซียนแหก็สนุกสนานกันไปครับผม หลังเลิกงานครับ บริเวณฝายน้ำล้นนะครับบ้านกุดน้ำใสนะครับผม เดินทางมา นี่ครับฝายน้ำล้นอยู่ติดถนนเลยครับ
หวานก็แม่นี่แหละหวานไปหลายๆเลย
นี่ครับ
เรื่องว่าหาเรื่องผม
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เดี๋ยวพานำชมคลิป ลงแหจับปลานะครับเรื่อยๆนะครับผม ถ้างั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ